มาแล้วครับ แปดสองสี่ครับแปดสองสี่ คันตามก็แปดห้าศูนย์ครับ มาแล้ว มาแล้ว ครับตู้พิเศษนะครับ เจ อาร์ ครับ เจ อาร์ บนทปนะครับบนทป ไปครับตู้ท้าย ร้อยครับ เดี๋ยวไปถ่ายที่นครปฐมครับต่อ การก็เปิดนะ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ครับเข้ารางหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปถ่ายที่ นครปฐมครับ เจอกันครับ